สวัสดีครับ ในการอัปเดตเป็น iOS 17 หนึ่งในการเปลี่ยนแปลงสำคัญที่เกิดขึ้นนั่นคือ การเปลี่ยนแปลงในส่วนของการจับภาพหน้าจอ เพิ่มคุณสมบัติใหม่ๆที่น่าใช้ขึ้นอีกมากมาย ใช้งานง่ายขึ้นอีกเยอะ ทำให้เราปรับแต่งเพิ่มความน่าสนใจให้กับภาพได้มากขึ้น ใช้งานได้อย่างหลากหลายยิ่งขึ้น เราไปดูกันเลยครับ สำหรับเพื่อนๆที่สนใจติดตั้ง iOS 17 เวอร์ชัน Public Beta สามารถดูวิธีลงทะเบียนและติดตั้งได้ฟรี ได้จากลิงก์วิดีโอท้ายคลิปนี้และในคำอธิบายใต้คลิปได้ครับ ในการจับภาพหน้าจอบน iOS 17 เมื่อเราแตะบนภาพขนาดเล็กที่แสดงขึ้นมาเพื่อปรับแต่ง จากนั้นแตะปุ่มบวกมุมล่างขวา ในเมนูที่แสดงขึ้นมา Apple ได้ปรับเปลี่ยนในหลายส่วนเลยครับ เริ่มจากการเปลี่ยนชื่อคำสั่งใหม่ เช่น จากเดิมคำสั่งข้อความและลายเซ็น เปลี่ยนเป็นเพิ่มข้อความ เพิ่มลายเซ็น เพื่อให้สื่อสารการทำงานได้ชัดเจนยิ่งขึ้น นอกจากนี้ยังเปลี่ยนตำแหน่งของไอคอนจากชิดซ้ายมาอยู่ชิดขวาแทนด้วยครับ ในเมนูที่แสดงขึ้นมานี้ Apple ยังได้เพิ่มคำสั่ง เพิ่มสติกเกอร์ เพื่อดึงสติกเกอร์ที่เราสร้างเอาไว้ในแอปข้อความ เพื่อนำมาแปะมาวางในรูปที่เราจับภาพมา โดยเมื่อเลือกคำสั่งนี้รายการสติกเกอร์จากแอปข้อความจะแสดงขึ้นมา เพื่อให้เราแตะเลือกนำไปใช้ได้ทันทีครับ โดยหลังจากที่แปะสติกเกอร์แล้วเราสามารถแตะบนรูปแล้วลากเพื่อย้ายตำแหน่ง หรือแตะที่จุดสีน้ำเงินต่างๆบนสติกเกอร์แล้วลากเข้าหรือออกเพื่อย่อหรือขยายขนาดของรูปสติกเกอร์ หรือแตะสองนิ้วบนสติกเกอร์แล้วหมุนเพื่อทำการหมุนสติกเกอร์ไปยังทิศทางต่างๆได้ด้วยครับ การอัปเดตใหม่นี้ทำให้เราเพิ่มลูกเล่นต่างๆ ให้การจับภาพหน้าจอได้อีกเยอะเลยครับ เมื่อแปะสติกเกอร์แล้วเราสามารถแตะเมนูรูปจุดสามจุดที่มุมด้านบน เพื่อเปิดเมนูในการตัด คัดลอก ทำสำเนา แชร์ หรือลบได้อีกด้วยครับ ในเมนูที่แสดงขึ้นมานี้เมื่อเราเลือกคำสั่งคำอธิบาย หน้าจอการเพิ่มคำอธิบายให้กับรูปภาพ มีการดีไซน์ใหม่ จากเดิมจะเป็นการแสดงภาพตัวอย่าง พร้อมกรอบในการป้อนคำอธิบายภาพ แต่ใน iOS 17 จะเป็นพื้นที่ในการป้อนคำอธิบายภาพขนาดใหญ่แบบเต็มจอ ไม่มีการแสดงภาพตัวอย่างแล้วครับ ในเมนูการปรับแต่งที่แสดงขึ้นมานี้ เมื่อเราเลือกคำสั่งเพิ่มข้อความ เมนูด้านล่างที่แสดงขึ้นมาต่างไปจาก iOS เวอร์ชันก่อนหน้าครับ เมื่อแตะเลือก กก หรือ เอ เอ จากเดิมจะเลือกฟอนต์ได้เพียง สาม แบบ แต่ใน iOS 17 เลือกฟอนต์ได้เพียบเลยครับ สำหรับการปรับขนาดของฟอนต์ จากเดิมจะเป็นสไลเดอร์เพื่อให้เราแตะลากแล้วเลือกเพื่อปรับขนาดของฟอนต์ในกรอบสำหรับเลือกตัวอักษรนี้ได้เลยครับ แต่ใน iOS 17 ในการปรับแต่งต้องแตะปุ่มตัวเลขก่อนครับ จากนั้นกรอบในการปรับแต่งจะแสดงขึ้นมา เพื่อให้เราแตะแล้วลากสไลเดอร์เพื่อปรับขนาดของฟอนต์ หรือจะแตะปุ่มบวกและลบเพื่อปรับขนาดได้ด้วยครับ พร้อมกันนั้นก็แสดงตัวเลขขนาดของฟอนต์ให้ทราบอีกด้วย ใน iOS สิบหก เราสามารถจัดชุดข้อความให้ชิดซ้าย ชิดขวากึ่งกลาง จากเมนูเลือกฟอนต์ได้เลย แต่ใน iOS 17 แยกเป็นเมนูต่างหากแล้วครับ ใน iOS 17 Apple ยังได้เพิ่มตัวเลือกเมนูในการปรับตัวอักษรแบบหนา ตัวเอียง ตัวขีดเส้นใต้ และขีดกลางมาให้ใช้ด้วย สำหรับการเลือกสีเปลี่ยนจากปุ่มสีต่างๆด้านล่าง เป็นปุ่มสีปุ่มเดียว แตะเพื่อเปิดการเลือกสีจากตาราง สเปกตรัม หรือแถบเลื่อน ในเมนูที่แสดงขึ้นมานี้ Apple ยังได้เปลี่ยนไอคอนรูปร่างต่างๆด้านล่างสุดในเมนูนี้ ให้เป็นคำสั่งใหม่ชื่อเพิ่มรูปร่างแทนด้วยครับ เมื่อแตะคำสั่งใหม่เพิ่มรูปร่างที่เพิ่มเข้ามา เมนูตัวเลือกรูปร่างทั้งหมด เก้า แบบ จากเดิมที่มีเพียง สี่ แบบเท่านั้นจะแสดงขึ้นมา เพื่อให้เราเลือกใช้ เมื่อแตะเลือกรูปร่างใดๆ รูปร่างนั้นๆจะแสดงขึ้นมาบนหน้าจอ ในหน้าจอนี้ด้านล่างเพื่อนๆสามารถแตะปุ่มวงกลมทางด้านซ้ายสุด เพื่อเปิดเมนูในการเลือกสีกรอบของรูปร่างได้ด้วยครับ ต้องการใช้สีอะไรสามารถแตะเลือกได้ ถัดมาปุ่มรูปวงกลมที่สองจะใช้สำหรับปรับขนาดความหนาของเส้นขอบ อยากให้ความหนาของเส้นขอบรูปร่างหนาแค่ไหน สามารถแตะบนสไลเดอร์แล้วลากได้เลยครับ หรือจะแตะบนเครื่องหมายลบหรือเครื่องหมายบวกเพื่อลดหรือเพิ่มขนาดของเส้นกรอบรูปร่างได้ด้วย ถัดมาปุ่มวงกลมรูปที่สามใช้ในการเลือกสีในการระบายพื้นที่รูปร่างที่เราเลือก อยากได้สีไหนอยากระบายด้วยสีอะไร แตะเลือกสีที่ต้องการได้เลยครับ สุดท้ายปุ่มรูปวงกลมที่สี่ใช้ในการปรับระดับความโปร่งใสของสีที่ระบาย อยากให้โปร่งใสให้ทึบแค่ไหนเพื่อนๆสามารถแตะเลือกได้เลยครับ ในรูปร่างที่แสดงขึ้นมานี้ เรายังสามารถแตะแล้วลากเพื่อย้ายตำแหน่ง แตะจุดสีน้ำเงินเพื่อปรับรูปร่าง หรือแตะจุดสีเขียวแล้วลากเพื่อเปลี่ยนรูปร่างได้ด้วยครับ ซึ่งการแตะแล้วลากจุดสีเขียวสำหรับแต่ละรูปทรงก็จะต่างกันไปด้วย เราลองไปดูตัวอย่างกันครับ ด้วยการเพิ่มรูปสามเหลี่ยม จากนั้นแตะแล้วลากจุดสีเขียว เพื่อนๆจะเห็นว่ารูปทรงที่ได้ต่างกันไปด้วยครับ ให้เราปรับแต่งรูปร่างเลือกรูปที่ต้องการใช้ได้ง่ายๆ นอกจากนี้เรายังสามารถแตะปุ่มเมนูรูปจุดสามจุดที่แสดงขึ้นมา เพื่อเปิดเมนูสำหรับการตัด คัดลอก ทำสำเนา แชร์ หรือลบได้ด้วย ด้วย iOS 17 ใหม่ล่าสุด เมื่อจับภาพหน้าจอมาแล้ว เราสามารถปรับแต่งได้มากขึ้น ยืดหยุ่นยิ่งกว่าเดิม เพิ่มสติกเกอร์ เพิ่มรูปร่างต่างๆ ได้หลากหลายยิ่งขึ้น เลือกรูปแบบการปรับแต่งได้มากกว่าเดิม ในการอัปเดตเป็น iOS 17 ในเมนูการปรับแต่งที่แสดงขึ้นมา Apple เอาคำสั่งแว่นขยายออกไปแล้วครับ ตอนนี้ไม่มีให้ใช้แล้ว ในส่วนของเครื่องมือในการปรับแต่งเพิ่มเติมด้านล่าง จากเดิมที่จะมีเครื่องมือเพียง หก ชิ้น ใน iOS 17 Apple เพิ่มมาให้อีก สี่ ชิ้น ที่เราสามารถแตะบนแถบเครื่องมือแล้วปัดไปทางซ้ายหรือขวา เพื่อเลือกเครื่องมือเพิ่มเติมที่ต้องการใช้งานได้ครับ ในหน้าจอการปรับแต่งการจับภาพหน้าจอนี้ เมื่อเราแตะไอคอนแชร์ด้านบน ในเมนูที่แสดงขึ้นมา คำสั่งเปลี่ยนชื่อถูกเปลี่ยนเป็นตัวเลือกแทนแล้วครับ เพื่อนๆสามารถดูภาพเปรียบเทียบได้จากรูปที่แสดงอยู่บนหน้าจอตอนนี้เลยครับ เมื่อแตะบนเมนูนี้ หน้าจอตัวเลือกจะแสดงขึ้นมา พร้อมแสดงชื่อไฟล์ ซึ่งเราสามารถแตะเพื่อเปลี่ยนชื่อได้ แต่ใน iOS เวอร์ชันก่อนหน้าเมื่อแตะคำสั่งเปลี่ยนชื่อ จะแสดงกรอบในการเปลี่ยนชื่อภาพถ่ายหน้าจอขึ้นมาแทนครับ ทั้งหมดนี้เป็นคุณสมบัติใหม่ๆ ที่เพิ่มเข้ามาในการจับภาพหน้าจอของ iOS 17 ที่ทำให้เราใช้งานได้ง่ายขึ้นสะดวกขึ้นอีกเยอะเลยครับ เพื่อนๆที่ติดตั้ง iOS 17 แล้วอย่าลืมไปใช้งานกันนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม แล้วพบกับสอนใช้ง่ายนิดเดียวในตอนหน้า สวัสดีครับ